สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์ปอนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ ไร่คืนดินที่ขอนแก่นครับในปี 2023 นี้ไร่คืนดินมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวเราพามาชมทุกซอกทุกมุมพร้อมๆกันเลยนะครับไป และนี่ก็คือไร่คืนดิน เวอร์ชันอัปเดตปี 2023 และนี่ก็คือซุ้มในไร่คืนดินนะครับสังเกตได้ว่าจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมีไฟมีพัดลมมีจุดเช็คอินมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายพร้อมกับบรรยากาศทุ่งนานะครับทุ่งข้าว ห้องน้ำสะอาดครบครันมีอาหารเครื่องดื่มไว้รองรับทุกท่านนะฮะและที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะฮะ และนี่ก็คือจุดที่มิสเตอร์ปอคิดว่าเป็นจุดที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดของไร่คืนดินเลยนะฮะ เป็นจุดถ่ายรูปที่มีมุมให้ถ่ายถึง360องศา นี่นะครับนี่ก็คือ ซุ้มต่างๆนะที่ถูกวางตำแหน่งไว้ได้อย่างสวยงามแล้วก็ร่มรื่นทั้งวันนะเพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ส่วนตรงฝั่งนู้นก็จะเป็น ทุ่งนาที่เป็นทุ่งนาบ้านมะคือนะฮะ นี่ก็คือเป็นซุ้มต่างๆเลยนะครับก็คือ เป็นซุ้มสำหรับนั่งทานนั่งชิลนั่งรีแลกซ์นั่งผ่อนคลายหรือว่าจะนัดมาคุยงานก็ได้นะฮะ ส่วนวันนี้ช่างปอพาครอบครัวมารีแลกซ์นี่ ของช่างปออยู่ในซุ้มข้างล่างฮะอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่นะฮะ ไร่คืนดินคาเฟ่ขอนแก่น
สวัสดีปีใหม่ครับ
ผมชื่อโปรแกรมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของไร่คืนดินนะครับ ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากในเมืองขอนแก่น มีบรรยากาศร่มรื่น มีน้ำ มีกิจกรรม จุดเช็คอินถ่ายรูปมากมาย ห้องน้ำทุกอย่างที่จอดรถสะดวกสะอาดสบายนะฮะ หวังว่าทุกท่านที่ชมคลิปอยู่นี้จะชอบเหมือนผมนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของไร่คืนดินเวอร์ชันอัปเดตปี 2023 ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์ปอด้วยนะครับ ส่วนวันนี้มิสเตอร์ปอขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ